สวัสดีครับพี่น้องครับ จากช่องคนบ้านนาด้วยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เทศบาลเมืองชุมแพเนาะ เป็นจุด ตรงข้ามกับสถานีป้องกันและ สถานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะพี่น้องครับ ตรงข้ามกับตลาดสด เมืองชุมแพด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ พอดีว่า จะไปดูในตลาดสดนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่เคยมาเหมือนกัน มาครั้งแรกนะครับ มาอยู่ในงาน งานรวมของดีเมืองชุมแพนะครับ งานรวมของดีเมืองชุมแพมาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่า หาโอกาสเดินไม่ได้วันนี้ จัดของตะวันหน่อยก็เลยแวะมาเดินตลาดสดนิดนึงนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ประมาณสี่โมงครึ่งคนน่าจะวายๆแล้วนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าตลาดวายเพราะว่า ไอ้คนเดินจริงๆน่าจะเป็นช่วง ค่ำหรือเช้าไม่รู้นะผมไม่เคยเดินครับ เวลานี้ก็อาจจะมีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะนะ มาเดินดูพี่น้องครับ โอ้ไข่มดแดงผักหวานนะพี่น้องครับ ก็อาหารพื้นบ้านเรา นะโซนนี้ โอ้ไข่มดแดงกำลังมาอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งจ้า
ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทโอเคเดี๋ยวอันนี้จะแวะขากลับเลย <laughs> โอ้มันออกได้หลายทางพี่น้องครับ อันนี้เป็นสี่แยกเนาะ เดี๋ยวดูก่อนขออนุญาตเดินฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึงครับ
เอาเลยจ้า
เนื่องจากว่าตรงนี้ผมน่าจะเดิน ถ้าเมื่อกี้ตรงด้านหน้านะผมน่าจะเดินกลับมาอีกรอบนึง ก็เลยขออนุญาตเดิน รอบๆนะครับ ถ้าทางนี้น่าจะขึ้นไปทางทิศ ทิศทิศเหนือเนาะถ้าในมุมในในในความคิดผมนะ มีอาหารสดอาหารทะเลครับพี่น้องครับ ขึ้นไปทางทิศเหนือนะ อาหารโอ้มีหลากหลายอยู่นะครับผมก็ บรรยายไม่หมดนะครับดูดูตามคลิปไปนะครับดูตามคลิปไปนะครับ เป็นตลาดสดที่ เก่าแก่นะครับเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะครับในมุมมองของผม ใหญ่มากทีเดียวครับ อาหารทะเลสดอันนี้ชอสันติเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนอยู่แถวนี้ก็น่าจะรู้จักกันอยู่ ส่วนโซนนี้อันนี้เป็นร้านมือถือแล้ว พี่น้องครับ ร้านมือถือ รับซ่อมมือถืออยู่ด้านในนะ โอ้อันนี้ปลาร้า หนึ่งตะวัน พี่น้องตะวันหนึ่งโอเค เพราะปลาร้ามีหลายหลายเจ้านี่ หลายยี่ห้อด้วยหอมๆใช่ไหมครับ โอ้กลิ่นดีมาก แต่ว่าฝั่งนี้เขาน่าจะเป็นตอนเช้านะครับ เพราะว่าเขาปิดไว้แล้ว นะครับ ร้านก็เริ่มปิดบ้างแล้ว อ๋อแสดงว่า อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนเดินเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้คนจะซาไปแล้ว อันนี้โซน gift shop อันนี้โซนตรงกลางอันนี้ริมรอบๆเนาะ ออกไปด้านนี้ก็จะไปทาง มะลิวัลย์ด้วยพี่น้องเด้อ ผมพยายามเดิน ดูรอบๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆอันนี้น่าจะเป็นรอบนอกใช้คำว่ารอบนอกเนาะเพราะว่าถ้าผ่านจาก ผ่านจากจุดไอ้ ร้านกลุ่มนี้ร้านที่เป็นตึกนะครับออกไปก็จะเป็นถนน ถนน มะลิวัลย์อ่ามะลิวัลย์นะหมายเลขสิบสองครับ โซนนี้เป็นเครื่องครัวแล้วพี่น้อง เครื่องหวายก็มี <laughs>
ถามดูได้ค่ะ
ครับผม
ของใช้อะไรไหมคะ
ครับครับพอดีทำทำรีวิว YouTube อยู่ครับ <laughs> โอเค โซนนี้ ร้านนี้ขายผ้าเนาะ โอเค น่าจะเริ่มปิดร้านนั่นนี่ผมมาเขาจะปิดร้านกันหมดแล้ว เนาะเดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกไปทาง ถนนด้านข้างนะพี่น้องครับ โอ้โหเริ่มปิดร้านกันจริงๆมาช้าไปหน่อยเนาะ เขาน่าจะปิดร้านประมาณห้าโมงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นมะลิวัลย์เด้อพี่น้องครับ มะลิวัลย์ตรงข้ามกับบริดจสโตนฟรายสโตนครับแล้วก็ตรงมามันก็สามารถเข้าตลาดได้หลายช่องนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้แวะตรงนั้นเนาะ นะครับอันนี้ร้านไทยประดิษฐ์ นะครับอันนี้ก็เป็นโซนตลาดพี่น้องเฮงเฮง เฮงบูติกอ่ะ เดินไปดูเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโซนตลาดด้านหลังด้วยพี่น้องเด้อ ในมุมมองของผมน่าจะ เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเข้าเข้าได้หลายทาง นะครับตลาดเข้าได้หลายทางอยู่ นี่อันนี้ชัดเจน บังเอิญผมมาในช่วงค่ำแล้วนะ ฝั่งโน้นจะเป็นซอยมีวัดนะพี่น้องฝั่งนี้ลงไปไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมานะครับเราจะเดินในตลาดอย่างเดียวนะพี่น้อง อันนี้ทางทิศ ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออก ครับ ผมอาจจะมาค่ำไปหน่อยนะ มาค่ำไปนิดนึง ร้านด้านในเขาก็เริ่มปิดกันแล้ว เป็นแฟชั่น อันนี้ก็ขายเสื้อผ้าเลย
หาดอกหาโมงอีกไปเรื่องไปเรียก
โอเค ดูรวมๆไปนะครับ
ไม่นำไปไม่ไกลหรอกอย่างมากก็บ้านยายหวยก่อนไปบ้านยายหวยยัง
ดีกันหรอบอก
ดีแล้ว
ไปบ้านยายหวย
ข้าวครับโซนนี้เป็นงาน งานแฟชั่นเนาะขายเสื้อผ้าขายอะไรไป โอ้นี่ยายจะ ขายหอยด้วยพี่น้องด้วยหอยมาเก็บม้าเนาะ นี่โซนแฟชั่นครับ <laughs> รีวิว YouTube อยู่ นี่ร้านมือถือด้วยพี่น้อง นี่ตลาดด้านในเดี๋ยวเขาเดินแป๊บนึงดีกว่า โซน โซนด้านในเขาเริ่มปิดกันแล้วนะครับเริ่มเก็บของกันแล้ว ห้าโมงแล้ว โอ้อันนี้เป็น อาหารสำเร็จนะครับเป็น ไก่เป็นลูกชิ้น โซนนี้ก็ผ้าไหมครับ ตรงไปก็เป็นเสื้อผ้าเนาะ ก็จะตัดมานี่เลยแล้วกันนะครับจะได้เร็วขึ้น ตัดมาตรงนี้ก็ จะขึ้นมา อันนี้ ก็จะเลิกแล้วกัน อันนี้เริ่มเลิกกันแล้ว ดีครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูสิ อ่ะพี่น้องออกมาแล้วโซนนี้ ก็ มาในช่วงเขาจะปิดพอดีเนาะมันก็เลย ดูคนน้อยๆนิดนึงต้องมาวันแบบนี้ ช่วงนี้คนเริ่มปิดแล้ว ตลาดจะเริ่มมาแล้วพี่น้องครับ อืม กว้างนะ ใน มุมมองผมถือว่าตลาดนี่กว้างใหญ่อยู่ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ อ๋อตรงนี้ก็เป็นกาแฟคาปูชิโน่ ข้าวดำ ที่จะซื้อข้าวดำ ไปเอากับยายก่อนดีกว่าเพราะว่า ลืมมะขามไว้เมื่อกี้นี้ โอเคตรงนี้ก็มี อ่ะสุดแล้วครับ เดี๋ยวเอามะขามไปฝากยายกัน มา